สวัสดีค่ะทุกคนอย่าตกใจกับสภาพอิ๋วตอนนี้นะ นี่คือสดสดทุกอนูนะคะ แล้วก็เป็นอาการของคนปวดหัวด้วย แต่ตอนนี้อยากจะมาพูดถึงร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านผัดไทยนะคะอิ๋วอยากจะมารีวิว เพราะว่าณตอนที่อิ๋วไปกินอ่ะอิ๋วไม่ได้ เกริ่นนำไว้ก่อน คือไปถึงก็กินเลย เพราะว่าอิ๋วก็ไม่กล้าถ่ายเนาะแต่ตอนนี้อิ๋วอยากจะบอกว่า ผัดไทยที่อิ๋วไปกินนะคะ คือ ร้านอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์บ้านเกิดของเรากันนั่นเองนะคะ แล้วก็ซอยจะอยู่ซอยโพทิพย์ เป็นซอยที่แบบ ตลาดเขาขายของเยอะแต่ว่าต้องเดินเดินไปนิดนึงร้านเขาก็จะอยู่ไม่ได้ไกลมากนะคะ เป็นร้านของอาม่ากับลูกอาม่านะคะเขาจะขายทางก๋วยจั๊บแล้วก็ผัดไทยนะคะ จะเป็นเส้นเล็ก เส้นวุ้นเส้น เส้นใหญ่มีหมดนะคะ แล้วก็คือปริมาณเขาอะคุ้มค่ากับราคามาก คือราคาเขาไม่ขยับเลย ตอนสมัยอิ๋วกินมหาลัยนี่คือราคา 25 บาท ณ ปัจจุบันนี้ก็ยัง 25 บาท แถมได้เยอะเหมือนเดิม คือไปดูหน้าตาของเขาได้เลยว่าน่ากินมากจริง ๆ แล้วก็อร่อยมากจริงๆ อิ๋วไปกินผัดไทยที่ไหนนะ ก็ไม่เหมือนที่นี่ อิ๋วมีโอกาสได้กลับไปบ้านเมื่อ2เดือนก่อนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อเดือนก่อนนี่แหละเออเมื่อเดือนที่แล้ว ใช่ อิ๋วมีโอกาสได้กลับไปแล้วอิ๋วก็ไปตระเวนหาของกินที่อิ๋วแบบอยากกินเมื่อตอนสมัยเรียนมหาลัย5 ปีย้อนหลังแล้วอะอิ๋วกลับไปกินรสชาติเขายังเหมือนเดิม แล้วมันก็อร่อยมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ ดูอย่างนี้เหมือนน้อยไหมคะทุกคน แต่จริงๆแล้วไม่น้อยนะคะ นี่เขาโบะหน้าไข่มาให้นะคะ และอันนี้ก็เป็นลูกค้านะคะที่แบบ จากที่เห็นนะคะทุกคนเหมือนคนจะน้อยนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะที่อิ๋วไปนั่งกินนี่คือ2 ทุ่มแล้วออเดอร์เขาแน่นมาทั้งวันแล้ว และอิ๋วเป็นคิวสุดท้าย อันนี้เขาก็จะห่อกลับบ้านห่อกลับบ้านกันเยอะมาก และอิ๋วกระซิบบอกนิดนึงว่าอิ๋วได้กินฟรีด้วยนะคะ เพราะว่าอิ๋วเป็นจานสุดท้ายแล้วก็คือเหมือนชวนพี่เขาคุยจนพี่เขาแบบรู้สึกแบบเออน้องมาไกลพี่ให้ทานฟรีโอ้โหประทับใจมากขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนและนี่ก็คือร้านผัดไทยที่อิ๋วบอกนะคะ อยู่ซอยโพทิพย์นะคะ ไปลองไปหาดูกันคนอุตรดิตถ์น่าจะรู้ดี เป็นร้านเฉพาะกลุ่มอ่ะเอออิ๋วคิดว่าเฉพาะกลุ่มเพราะว่าร้านเขาไม่ได้แบบ ออกสื่อออกโฆษณาหรือว่าออกโซเชียลนะคะเขาทำแบบคือเขาเป็นร้านโบราณ แล้วอิ๋วไปค้นพบตั้งแต่ตอนสมัยอิ๋วเรียนอะแล้วนี่มันหลายหลายสิบปีมาแล้วอะอิ๋วดีใจมากที่ได้กลับไปกินคือรสชาติเขายังเหมือนเดิมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะทุกคน และทุกคนรู้ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ ราคาจานละ 25 บาท โอ้โห เยอะแล้วก็อร่อยคุ้มค่ามากจริงๆ
กินที่ร้านเนี้ย นานมากแล้วตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยอ่ะเป็น10 ปีแล้วอ่ะ หนูตั้งใจ กลับมาเพื่อที่แบบมาหาของกินที่เคยกินอ่ะ อร่อยมาก อร่อยเหมือนเดิม
แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเหลือให้เลยวันเนี้ยหมด
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสมาอีกนี่5 ปีแล้วค่ะกว่าจะได้กลับมากินนะ5 ปี
แล้วนี่จะเล่นไหมอ่ะหรือยัง
เล่นเล่นแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวาน ก็กลับคืนนี้ ใช่มาทำธุระแล้วก็ หาของกินที่แบบเราเคยกินเมื่อตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนหนูเห็นมีคนเคยลงคลิป คนที่นี่แหละค่ะ เขาลงเป็นเนี่ยผัดไทยอะไรเงี้ย หนูอยู่กรุงเทพ หนูเห็นแล้วแบบ หนูอยากมากิน <laughs> หนูกินผัดไทยที่ไหนแล้วนึกถึงที่นี่
จะบอกนะคะทุกคนว่าแคบหมูที่ร้านเขานะคะ อร่อยกรอบมากค่ะทุกคน บอกเลยค่ะว่ารสชาตินี่ก็ไม่ต้องปรุงนะคะทุกคนเสิร์ฟปุ๊บทานได้เลย อร่อยตั้งแต่เริ่มเสิร์ฟเลยค่ะ ยืนยันรับประกันไปทานกันเยอะๆนะคะ ยังค่ะทุกคนยังไม่จบนะคะสำหรับคลิปที่หาของกินในจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านเกิดของเรานะคะ สิ่งที่อิ๋วได้ไปกินเป็นร้านที่2นั่นก็คือร้านส้มตำหมี่คลุก อยู่ที่ซอยหนองผา ซึ่งเป็นซอยที่อิ๋วอาศัยอยู่ตั้งแต่เรียนปี1ยันปี4เลย ค่ะ อิ๋วเช่าหออยู่ที่นั่น แต่ว่าซอยหนองผาใช่ไหมคะ แล้วมันต้องขับ เลยเข้าไปในซอยหนองผาอีก รู้สึกว่าร้านน่าจะอยู่ตรง หอ อะไรอะไรจินดาจินดาอะไรสักอย่างไม่แน่ใจลองไปหาดูนะคะ ป้าเขา หน้าเด็กมากแต่จริงๆแกอายุ50กว่าแล้วคือแกตำอร่อยมากแล้วแบบหมี่คลุกของแกคือเป็น signature ของร้านเลย ซึ่งอิ๋วกินเท่าไหร่ก็คือไม่เคยพอ ต้องซื้อ1ถุง2ถุงสั่งกลับบ้าน กินที่ร้าน2จาน สั่งกลับบ้านอีก2ถุงอย่างเงี้ย ประจำ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือร้านส้มตำที่อิ๋วบอกนะคะทุกคน
เอาไหม
ไม่เอา
แต่งหน้าไม่เต็ม
เพราะเด็กรุ่นนั้นจบกัน
อุ้ยกระเด็น
รุ่นใหม่มาเขาไม่รู้จักร้านป้าละ เพราะว่าร้านมันเกิดขึ้นเยอะ
ทำอื้อหือก่อน
ใช่
มีแต่รุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยรู้จักร้านป้าละ
อร่อยเหมือนเดิม
อันนี้เป็นตำแคบหมูนะคะทุกคนตำปูไทยแคบหมู
เอาจานไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อร่อยมาก
ลองก่อนอร่อย
ค่ะ อยู่เอา
ถ้าใส่วัวไม่แล้วค่ะ
อือหือ
อีมุยอดกิน
ตำไข่เค็ม
เหมือนเดิมไหม
ตำไทยไข่เค็ม
นี่แหละค่ะป้าเจ้าของร้านเห็นจากด้านหลังเอาละกันเนาะ และนี่ก็คือหมี่คลุก signature ของเราที่อิ๋วชอบกินมากๆ อันนี้เป็นตำแตงนะคะทุกคนโหจะบอกเลยว่าแบบแซ่บจริงๆ อร่อยจริงๆ ราคาก็ไม่แพงด้วย กินแล้วติดใจพูดง่ายๆ และก่อนจะกลับกรุงเทพนะคะขาดไม่ได้เลยต้องแวะกราบไหว้สักการะบูชาท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักคู่บ้านคู่เมืองของเราก่อนนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ